สวัสดีครับ ตัดแต่งแขนงนะครับ ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งแขนง แต่งด้วยส่งด้วยมันจะไม่ อายุสองปีนะครับ ธันวาสองปีกับหนึ่งเดือนครับธัน เอ่อมกราหกสิบหกนะครับ ตัดแต่งแต่บังเอิญว่าผมจับโทรศัพท์ด้วยมันก็ยากไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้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 เพื่อนจับให้ ให้เพื่อนส่งให้การตัดแต่งนะครับ จะได้เห็น ควบคุมทรงไปไม่ถึงฝั่งนู้นเลย ทิ้งเลยนะครับ
ครับ
ตัดทิ้งเลยนะครับอย่างนี้ไม่ต้องไว้นะครับมันใช้ ครับขยายเป็นภาระผู้อื่นตัดทิ้งเลยนะครับ นี่ก็โอเคอยู่พอได้อยู่ พอได้อยู่นะครับ เหมือนอะไรวะ ดูภาพรวมๆด้วยนะครับ ต้องต้องดูไอ้ที่มันแพ้จริงๆนะครับ ยอดออก อย่างนี้มันไม่สมควรจะไว้ นี่ตัดทิ้งนะครับซ้อนอันนี้ครับ อันนี้ ไว้ตัวตัวนี้ตัวนี้มันใหญ่เลยนะนี่มันใหญ่ กิ่งออกมาตัวนี้เล็กตัวนี้ไปชนกิ่งนู้น ตัวนี้เอาเอาตัวนี้เป็นกิ่งหลักได้ แขนงนี้ได้ อันนี้อนาคตไม่แน่แต่ตัวนี้ตัดทิ้งก่อน นะครับเนี่ยอย่างนี้ไว้อย่างนี้ก่อน ครับต้นต่อไป กี่นาทีแล้ววะ
สองนาที
นะ
สองนาที
ในกันต่อไปนะครับ ยูนิมุสตัด แขนงในต้นตัดนะครับ แขนงในต้นตัวเล็กตัด ตัวนี้ อันนี้อนาคตไม่ดีอย่างเงี้ยไอตัวนี้ใหญ่แล้วนี่มาดูนี่ นะครับ อันนี้ใหญ่แล้วนะอันนี้ทำไมเล็กอันนี้ทำไมเล็กครับตรงนี้ทิ้งเลยนะครับ ทิ้งไม่ต้องไปเสียดายครับทิ้ง การทำทุเรียนบอนไซนะครับมันต้องการลดต้นทุนนะครับลดต้นทุน การตัดแต่ง หัวใจหลักเขาหัวใจหลักครับการตัดแต่ง อันนี้ไม่มีอนาคตนะครับอย่างนี้ไม่มีอนาคตนะครับ ไม่มีอนาคตตัดเลยครับ ตัด อันนี้ซ้อน อันนี้ทิ้ง อ่าอันนี้ อันนี้อันนี้ทิ้งนะครับ ตัวนี้ทิ้งกิ่งนี้ทิ้ง นี่นี่ทิ้งครับ ไม่ไม่ไว้เอาไปฝั่งโน้น เวียนมาฝั่งนี้อันนี้ นี่ทิ้งนะครับ นี้อัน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 ทิ้งครับนี่ นี่ทิ้ง อันนี้ดูทิศทางแพ้แน่ แพ้แน่นอนนะครับ ทิ้ง ไม่ต้องไปเสียดายนะครับอย่าไปเสียดาย เราแบ่งเบาภาระให้เขาเราอย่าอย่าไปเสียดายนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ อันนี้ยังได้อยู่นั้นได้อยู่ภาพรวมกิ่งล่างสุด กิ่งล่างสุดในราก นี่ออก ที่ข้างในนี่ออก โอเค เอาแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับปิด